อืมมาแล้วครับ
ครับทางซ้ายนะครับจางออกโชเปิดเร็วเข้าไปโฉบยิงโอ้โห
อืมแม่
เข้ากลางประตูตรงตัวสมพรพอดีครับ
กะยิงเลยนะครับ แม่เล่นลูกสูตรลูกสูตรครับล้ำหน้าไหม
โอ้โหไม่มีเสียง
แม่ไม่มีครับ
ไม่มีธงครับโอ้โห้ทบเซฟอีกครั้งหนึ่งสมพรครับ
โอ ย โอ้ทำไมล้ำหน้านี่แบบเหมือนสักครู่เราเห็นนักเตะเกาหลีเหนือนะครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเล่น โอ้โอ้โอ้โห
อือหือสวนขึ้นมา
วิ่งสวนขึ้นมาครับ
มีเราชูมืออยู่แต่ว่า
อ่านี่
จะเท่าเท่ากันนะครับ
สูตรของเกาหลีเหนือครับ แปรนี่เข้าหน้าเลยปัดด้วยครับปัดแล้วเข้าหน้าครับ แปรเนี่ยนี่สองสองโอกาสของยองอิลนะฮะไม่ผ่านสมพรยศ
ขึ้นมาอีกครั้งนึงครับให้ จะชิปข้าม วงออกทางขวาล็อกเข้าในเติมขึ้นมาสองคนยิงโอ้โหยิงอีกแล้วครับคราวนี้เป็นคิมจูซอง
นี่เชียร์กันสนุกไปเลยนะครับตอนนี้กองเชียร์เกาหลีเหนือนาทีที่เจ็ดครับ ได้ยิงอีกครั้งหนึ่งครับ แม่แต่ว่าน้ำหนักไม่มีครับ จูซองนะครับ
เป็นต้องมาลุ้นเลยนะครับจากคะแนนอ้าวมงเช็ดลูกนี้ถึงแล้วยิงโอ้โหออกมาดักดีครับสมพรเขาเล่นน้อยจังหวะมากนะครับจากผู้รักษาประตู โอ้โหพลาดเองครับจางออฟโช ยิงไปสมพรนั้นออกมาปิดมุมแล้วดักไว้ได้ เปิดย้อนกลับมาจับ ระวังครับยิงลูกนี้ปัดโอ้โห
อุ้ยสุดยอดครับสมพร
โอ้โห
อีกแล้วครับมา
เขาทะลุขึ้นมาแล้วว่างเลยครับตรงหน้าเคโต้ดูครับ
แล้วใช่ครับแล้วจ่ายตัดหลังนะครับจ่ายตัดหลังครับเราลงไม่ทันแล้วนะครับ โอ้แปรนี่ก็เน้นเลยครับให้เสียบมุมแต่ว่า ดูครับ สมพรปัดไว้ได้ครับมือเดียว
บอล บอลกระดอนพอดีเลยนะครับ
และครับ เป็นใจแต่ว่าสมพรเหนียวครับ
ก่อนหน้านี้ก็ เจอตัวต่อตัวแล้วก็ยังเซฟได้นะครับโอ้โห
ใช่ครับ อืมจ่ายไปเข้าทางแล้วโจโตกลับทางนี้เลยครับโอ้โหมีช่อง ทางในไม่ไปครับมาขวา ออกโชเปิดอ่าเอ้าแม่ โอ้โหปัดได้สมพรครับตัวประดน อดิศรครับแล้วเตะที่ออกมาขึ้นครับ ธนบูรณ์แม่แล้วบอลนี่ทะลักมาเข้าทาง เปิดเร็ว
ไม่
ดักไว้ได้ครับ แม่แต่ว่าแป๊กไม่ทันครับ
ลบ
เลี้ยงระวังครับแป๊กยิง
ยิงโอ้โห
ไม่ สมพรยศ โอ้โห
ว่าเราสกัดไม่เข้าทางเขาพอดีดูครับ
คือ ใช่ครับไปดูครับจังหวะ ทางด้านยองอิวให้มาแต่ว่าอ่านดีครับแต่ว่าไปเตะแป๊กนี่แหละครับธนบูรณ์แล้วก็เลี้ยงหลอก ยิงเลยนะครับว่าเขาหลบได้เขายิงเลย ดูครับ ล็อกหลบได้แล้วยิงติดมือครับติดมือสมพรครับ
ปัด โอ้นี่ปัดได้
สมพรปัดนะครับโอ้โห นั่นแหละครับทำไมปัดดีเสียบเลยครับ
โอ้โห ดูทิศทางนี่เข้าเลยนะครับโอ้โหสมพร
แม่ ตอนนี้แย่งบอลได้บ่อยแต่ว่า เก็บได้ครับผู้ยืนใกล้ซ้าย โอ้โห สองสามนาทีนี่เกาหลีเหนือบุกแหลกแล้วยิงปัดได้ครับสมพร จะแต่งยิงด้วย ว่าจะยิงเบาไปหน่อยนะครับ ยุนอิลกวางโอ้ตอนนี้มาเป็นชุดเลยครับ ดูจังหวะที่เลี้ยงล็อกเอามาแล้วยิงสมพรปัดนะครับ โอ้โห
ปัดเขาปั่นไม่ห่างเท่าไหร่ครับไม่ห่างตัวเท่าไหร่
ครับ
อาสิทธิ์จะยาวไปหน่อยโอ้โหระพีรพัฒน์เสียตำแหน่งด้วย อาซ้อน เปิดขึ้นไปแตะให้แล้วเขาจับไม่มีมุม
จะยิงเสาแรกครับโอ้โหสมพรยศปิด
จะยิง
ปิดแล้วครับเขาแปะให้นี่
โอ้
แบบแต่งแล้วมันไปเหลี่ยมยากครับแล้วจะยิงเสาแรกก็สมพรยศไม่พลาดครับโอ้โหวันนี้
มาจับบอลแรกทำให้มุมน้อยลงไปนะครับ
หลังครับ น่าเสียดายครับจังหวะนี้ต้องระวัง
โอ้โหเขาถึงเขาหลอกแล้วไม่ได้สมพรออกไปดักได้สวยมากครับโอ้โหเขาจะหลอกจ่ายแล้วไปเองแต่ติดสมพรครับ
ไม่ล้ำ ผู้ตัดสินจะให้เตะมุมเหรอครับจังหวะนี้
โอ้
น่าจะได้ฟาวล์ครับ
ดูครับ ไม่ล้ำ
ไม่ล้ำอยู่แล้วครับแต่ว่า
โอ้โห
สมพรเนี่ยครับใช้เท้า สกัดดักเอาไว้ใช้เท้าเขาจะจ่ายเข้าข้างในครับดูครับแต่ว่า บอลไปติดตัวโอ้โหแล้วตามน้ำครับ
ไม่กล้าให้เองครับยองอิวไม่กล้าให้นะครับไปรอ ตัดสินใจไม่ดีพอเห็นเงยหน้ามาเจอสมพรนี่ทำอะไรไม่ถูก
ครับนั่นแหละครับไม่ฟาวล์ด้วยนะครับ ต้องการประตูชัยลูกเดียว โยนมา
สมพรอีกแล้ว
ขวาไปดักไว้ได้สวยครับสมพร นี่ครับอ่านดีนะครับรอจังหวะ
ไปได้ครับเปิดเข้าไป ถึงแล้วสมพร
อ้าวมีเสียงนกหวีดมีเสียงนกหวีดครับมีเสียงนกหวีดแล้วมีเสียงนกหวีดล้ำหน้าครับล้ำหน้าแล้ว
พุ่ง โอ้โห ล้ำหน้า มา
อ่า
ไม่เสีย
โล่งครับ
ไม่เสียประตูนะครับ
<laughs> ครับ แต่อีกคู่หนึ่งก็สกอร์ก็ยังเป็นญี่ปุ่นนำอยู่สองต่อหนึ่งครับ